วิจารณ์หึงสรรพสามิตแพร่ห้อปิกอัพไล่เบียดจับเหล้าเถื่อนจักรยานยนต์ชาวบ้านล้มชนป้ายผัวขาหักปรับเมีย30,000แพร่ชาวบ้านวิจารณ์กันหึงสอแรงเกินเหตุสรรพสามิตห่อปิกอัพไล่จับเหล้าเถื่อนสองผัวเมียชาวแพร่เบียดจักรยานยนต์ตกข้างถนนรถหัวชนเสาป้ายจราจรขาหักสะโพกหลุดจับเมียปรับ 30,000 บาทพอญาติขึ้นโรงพักแจ้งความมีคนอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ดอดขอเคลียร์ ขณะนี้ชาวบ้านนาตองตอช่อแฮอำเภอเมืองแพร่ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สรรพสามิตจังหวัดแพร่ที่ใช้รถยนต์ไล่กวดจับสองสามีภรรยาที่กำลังนำเหล้ากลั่นชุมชนไปส่งลูกค้าในเมืองจนเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ของสามีเสียหลักชนเสาป้ายจราจรคนขับขาหักสะโพกหลุดเมียโดนจับเรียกปรับในที่เกิดเหตุ 30,000 บาท เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะนายสมบัตินางสายพินแผ่นทองสองผัวเมียขับขี่รถจักรยานยนต์คนละคันจากบ้านนาตองหมู่ 8 ตช่อแฮอำเภอเมืองแพร่เพื่อนำสุราขาวหรือเหล้ากลั่นชุมชนไปส่งลูกค้าในเมืองแพร่เมื่อ 23:30 น.วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 66 ที่ผ่านมาระหว่างเดินทางมาตามเส้นทางสายบ้านนาตองวัดพระธาตุช่อแฮอำเภอเมืองแพร่ แต่พอมาถึงบริเวณทางแยกเข้าวัดพระธาตุดอยเล็งพบเจ้าหน้าที่สรรพสามิตพยายามใช้รถยนต์เข้าประกบเพื่อจับกลุ่มทำให้ทั้งสองสามีภรรยาหันรถกลับเจ้าหน้าที่สรรพสามิตใช้รถยนต์มากกว่า2คันไล่ติดตามเบียดจนรถจักรยานยนต์นายสมบัติเสียหลักตกข้างทางพุ่งเข้าชนเสาป้ายจราจรจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายนายสมบัติได้รับบาดเจ็บสาหัสขาซ้ายหักกระดูกสะโพกหลุด จากนั้นเจ้าหน้าที่ที่อ้างเป็นสรรพสามิตได้เข้าควบคุมตัวนางสายพินและพบว่านางสายพินมีสุราไว้ในครอบครองถูกเรียกปรับณที่เกิดเหตุเป็นเงิน 30,000 บาท ส่วนนายสมบัติที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสตรวจค้นแล้วไม่มีของกลางสรรพสามิตพยายามแก้ปัญหาโดยการนำผู้บาดเจ็บและจักรยานยนต์ชำรุดออกจากที่เกิดเหตุ ระหว่างนั้นนายวิชิตทุ่งสวยเจ้าของไร่ธนโชติและมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ได้แสดงตัวและแจ้งให้สรรพสามิตหยุดการขนย้ายวัตถุพยานออกจากที่เกิดเหตุเพื่อให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายเพราะการเกิดอุบัติเหตุจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายก่อนแจ้งเหตุไปยังหน่วยกู้ชีพท้องถิ่นและตำรวจสถานีตำรวจภูธรช่อแฮเพื่อช่วยผู้บาดเจ็บและบันทึกร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุเป็นหลักฐาน ต่อมานางตุ้มน้องสาวของนายสมบัติผู้บาดเจ็บได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเวรสถานีตำรวจภูธรช่อแฮโดยมีรายงานว่ามีคนอ้างเป็นเจ้าหน้าที่สรรพสามิตจังหวัดแพร่ติดต่อขอให้ถอนแจ้งความอย่างไรก็ตามครอบครัวผู้บาดเจ็บมีความเห็นร่วมกันว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ความรุนแรงเกินเหตุจึงไม่ยอมถอนแจ้งความ ล่าสุดวันนี้ 18 กุมภาพันธ์ 66 นายสมบัติอยู่ระหว่างการรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลแพร่โดยมีภรรยาเฝ้าไข้ส่วนน้องสาวต้องมาเป็นธุระในการดำเนินคดี